สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมอ้นแม็กกู๊ดคาครับผมวันนี้ผมมาส่งมอบรถสวยๆกันอีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นนี่เลย Isuzu X Series ตัว 1.9 นี่เลยครับปี 2018 นะครับผมตัวนี้เกียร์ออโต้เนาะเรามาเจอกับเจ้าของใหม่เขาแล้วครับผมวันนี้สวัสดีครับอันนี้ชื่อพี่อะไรพี่
ชเนศครับ
พี่ชัยเนตรเนาะตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
ทำเกษตรกรครับ
เกษตรกรเนาะออกรถที่นี่ยุ่งยากไหมพี่
ไม่ยุ่งครับออกง่ายครับ
เรื่องอนุมัติเร็วไหม
ก็เร็วครับไม่
เนาะ ถ้าไม่ติดวันทำการนิดหน่อยเนาะก็เร็วเลยเราบอกอย่างนี้นะครับผมแล้วก็อยากให้พี่ชัยเนตรฝากอะไรสำหรับคนที่อยากออกรถยนต์มือสองหน่อย
ครับผม ครับ ก็ที่นี่รถสวยครับสภาพดีครับ แล้วราคาก็ใช้ได้ครับ
โอเคเนาะขอบคุณพี่ชัยเนตรมากๆครับก็อย่างที่พี่ชัยเนตรบอกเลยเนาะสำหรับคนที่อยากออกรถยนต์มือสองสวยๆอย่างนี้มาที่เราเลยครับรถยนต์มือสองแม็กกู๊ดคาร์ยินดีให้บริการครับผมวันนี้ผมอ้นแม็กกู๊ดคาร์ขอตัวลาไปก่อนวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ